ห้ามนะครับหลายๆพื้นที่นะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะทั้งน้ำอยู่ในปัจจุบันหรือเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ธนกรจาตุรงค์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิเคราะห์ในฐานะผู้แทนกรมชลประทาน ขอขอบพระคุณรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 1 การปฐมนิเทศโครงการประสบกับความเดือดร้อนอยู่บ่อยครั้งเป็นตอนบนลงสู่ทะเลอย่างรวดเร็ว แต่ในการศึกษาในครั้งนี้นะคะได้มีแนวคิดในการบ้านระบายแบบพับได้ แล้วก็ขยายขนาดเพื่อเพิ่มปริมาณด้วยกลุ่มบริษัท 3 บริษัทคือตั้งแต่เดือน มิถุนายนปีพ.ศ. 2564 รวม 540 วัน แก้ไขตลอดจนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างหน่วยงานน้ำที่มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนได้เวลาอันสมควรแล้วดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราช
ท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในปฐมนิเทศโครงการศึกษาความเหมาะสมและประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม จากคำรับฟังคำที่เกี่ยวข้อง ปัจจุบันราษฎรประสบการเพาะปลูกอุปโภคบริโภคนี้แล้วเสร็จ ก็จะสามารถช่วยบรรเทาประชาชนได้ โดยการสร้างแหล่งกักเก็บในปีพ.ศ. 2558 ถึง 59 ถึง 69 และอุทกภัย 9 คือการเข้าใจเข้าถึงส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งหน่วยงานราชการหน่วยที่ส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการ ได้มาร่วมประชุมที่จะได้รู้ ในการบริหารจัดการน้ำในลุ่มแม่น้ำจันทบุรี
กลับมาให้ทางนี้ได้พิจารณาอีกทีถือว่าทำงานร่วมกันที่อยู่ตรงนี้ครับมาช่วยประกอบด้วยนะครับ รวมของการศึกษาก็ตั้งแต่ความวัตถุประสงค์ความเป็นมานะครับการจัดทำแผนการศึกษา
เนี่ยหันหน้าไปข้างนอกแล้วเอา
รองอลงกรณ์บอกให้โทรหาด่วน ใช่จ้ะว่างตอนไหนก็